ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเขาลูกใหม่ของเรากันนะคะนำทีมโดยท่านผู้พันนะคะ แล้วก็น้องมะลิของเราค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูเขาเรียกอะไรนะคะ ฝายนะคะ ฝายน้ำของวิทยาลัยชัยบาดาลค่ะ เรากำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะบุกเบิกดูพื้นที่ของเราแล้วนะคะ มันเป็นที่ที่ที่สวยงามมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ร้อนอากาศก็จะเย็น เห็นไหมคะ ท่านผู้พันก็จะบอกว่ามันมีที่ที่สวยงามที่เราอยากให้ทุกคนมาได้เห็นได้สัมผัสนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ในแนวของตอนนี้ในแนวความคิดของเราคือเราอยากจะทำกิจกรรมค่ายลูกเสือนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันพร้อมและเหลือกำลังใจกับกำลังแรงกายเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครว่า
ค่ายลูกเสือตามศาสตร์พระราชา
อ๋อ เห็นไหมคะ
พยา
น้อง
พอเพียง
น้องบอกว่าการอยู่ค่ายตามศาสตร์พระราชา
อยู่ค่ายพักแรมตามศาสตร์พระราชา
ค่ายเนี้ย
ค่ะ
เราจะทำการทำหลักสูตรลูกเสือศาสตร์พระราชา
ที่เราคุยกันไว้นะคะก็คือศาสตร์ของพระราชาค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงคือ
ลูกเสือพอเพียง
หนึ่งในศาสตร์พระราชา
ค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ แต่ตอนนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับทริปนี้